เปิดตัวออกสื่อกันอย่างชัดเจนแล้วนะคะสำหรับความรักครั้งใหม่ของปอย ตรีชฎาที่ล่าสุดนะคะ บอกเลยว่าทำเอาฮือฮาหนักมากๆ เมื่อสาวปอยนะคะอวดรูปคู่กับหนุ่มข้างกาย ซึ่งเป็นหวานใจคนใหม่ของเธอ โดยฝ่ายชายนั้นก็คือคุณโอ๊คบรรลุหงหยงนักธุรกิจหนุ่มทายาทบ้านอาจ้อซึ่งเป็นทั้งพิพิธภัณฑ์ร้านอาหารร้านกาแฟชื่อดังของจังหวัดภูเก็ต ที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีคศ 1936 บ้านของหลวง อนุภาภูเก็ตการหรือจิ้นหวนหงหยงต้นตระกูลของหนุ่มโอ๊คนั่นเอง ซึ่งหากว่าเราเข้าไปส่องในโซเชียลมีเดียของหนุ่มโอ๊คนะคะ จะพบว่ามีโมเมนต์หวานๆกับสาวปอยอยู่บ่อยครั้ง